สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม ดีเจหนุ่มนานะครับ พาท่านมา เที่ยวชม บรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ อยากให้ท่านมา ได้สำรวจ นะฮะสำรวจความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัย เมื่อปีที่แล้ว นะครับ นี่เป็น บริเวณ ริมคลองนะครับ คลองเขาของชัย หรือบางท่านก็เรียกว่า แม่น้ำทับเสลานะครับ จุดที่ผม กำลังจะพาท่าน ชมเนี่ยนะครับ เป็นบริเวณ ที่เรียกว่า สะพานเหล็ก นะฮะ บ้านของผมเนี่ยนะครับ อยู่ตรงเชิงสะพานเหล็ก ถ้าหากว่าท่านเดินทางมาจาก ลานสักนะครับ พอลงเชิงสะพานสะพานเหล็กเนี่ยนะครับ ท่านก็เลี้ยวซ้ายลงมาตรงศาลาลม นะฮะ เลี้ยวซ้ายลงมาแล้วก็ลงมา สุด สุดซอยนะฮะ บ้านผมจะอยู่ ติดคลอง เป็นบ้านหลังสุดท้ายพอดี เพราะฉะนั้นจะถูก น้ำท่วมนะครับ สาเหตุที่น้ำท่วมก็เนื่องมาจากว่า คันคลอง เขาของชัยเนี่ยนะครับ ถูกน้ำกัดเซาะนะครับ จนกระทั่ง เรียกว่าแทบจะไม่เป็น สภาพเป็นคันคลอง นะครับ คือกั้นน้ำไม่ได้นะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าการบริหารจัดการน้ำของหน่วยงานราชการเนี่ยนะฮะ เป็นอย่างไรนะครับ จึงมีการ ปล่อยน้ำจากเขื่อนทับเสลานะครับ เป็นจำนวนมาก นะทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วม นะฮะ ในบริเวณ เรียกว่า บริเวณ ริมคลอง หรือ แม่น้ำทับเสลานะครับ ที่ไหลผ่านไปนะฮะ จากลานสักไปจนถึงหนองฉาง ถึงหนองขาหยั่งเลยนะฮะ น้ำท่วมเข้าไปในเขตชุมชนในตลาด นะเดือดร้อนกันทั่วไปจนถึง พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนา นะครับ ที่ถูก น้ำท่วม นะฮะ ข้าว น้ำท่วมข้าว นะฮะ เรียกว่าบ้านเรือนก็ ถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างว่างั้นเถอะ นะครับ เดี๋ยวผม พาท่านมาดูสภาพของ ริมคลองนะครับ ที่ ที่ตอนนี้ก็มีการ ปล่อยน้ำมาเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าน้ำไม่ได้ล้นคลองเหมือนหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเราลองลองไปเดินดูกันนะฮะ ครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ที่เป็นวิว ริมคลองนะครับนะฮะ นะ มองทางฝั่งโน้นนะฮะท่านก็จะเห็นว่า คันคลองนั่นนะครับ แทบจะ แทบจะไม่มีคันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลย เมื่อมีการ ปล่อยน้ำมาเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับน้ำก็เลย ล้นทะลัก นะล้นตลิ่งว่างั้นเถอะ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับ เมื่อ น้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะ น้ำกัดเซาะจนกระทั่ง รากลอยเลย นะฮะแล้วก็ล้ม นะฮะ คือเป็นมะนาวที่ผมปลูกเอาไว้ ริมคลองนี่แหละครับ นะนี่เป็นสภาพของ เอ่อ น้ำท่วมนะฮะ น้ำกัดเซาะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ดินหายไปเลยนะฮะ มะนาวต้นนี้ล้มเลย นะครับ นี่เป็นสภาพ ของ ราก ต้นขนุนครับ คือน้ำเนี่ยจะไหลบ่าผ่านไป นะครับไปท่วมบริเวณหลังบ้านของผมเนี่ยนะฮะผ่านสระลูกนี้ออกไป นะครับ เพราะฉะนั้น สภาพ น้ำที่กัดเซาะเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ต้นมะนาวนี่ล้ม มะนาวนี่ปลูกไว้ประมาณ เป็นสิบปีเหมือนกันนะครับ นะฮะ ล้มไปแล้วแต่ว่ายังไม่ตายนะเป็นมะนาวที่ปลูก จากเมล็ดนะครับ นี่เป็นสภาพ ดินนะฮะ บริเวณใต้โคลนต้นมะม่วงนะฮะอันนี้เป็นมะม่วงที่ผมปลูกไว้ นะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม่ได้ดูแลนะครับก็ปล่อย ตามธรรมชาติ นะฮะ มีการออกออกช่อเหมือนกัน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทานไม่ค่อยได้กินนะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี นะครับปลูกทิ้งๆไว้นะฮะ ครับที่เป็นสภาพหลังบ้านนะครับมีสระอยู่ลูกหนึ่ง นะครับจริงๆ ขุดสระตรงนี้เนื่องจากว่า คือเหมือนกับเป็นแอ่งน้ำอยู่แล้วนะครับก็เลย เมื่อมาปลูกบ้านหลังนี้ก็เลยถือโอกาสขุด ขุดต่อไปเป็นสระเพื่อเอาดินไปถม ถมบริเวณบ้านนั่นแหละ นะครับแต่ว่าก็ได้ดินไม่มาก นะเนื่องจากว่า คือ เป็นเป็นแอ่งอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็เลย ถึงแม้ว่าจะขุดเป็นสระแต่ก็ไม่ได้ดินเท่าที่ควรต้องซื้อดินมาถมเหมือนกัน นะแต่ก็ไม่ได้คิดว่า น้ำจะท่วม ได้ มากขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถมดินในตอนที่สร้างบ้านในถมดินไว้ ไม่มากเท่าที่ควรนะฮะน้ำก็เลยท่วมถึงนะครับ วันนี้เป็น เช้าของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมาถ่ายทำ คลิปวิดีโอ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ น่าจะประมาณเกือบแปดโมงเช้านะฮะ นะครับนี่เป็นสภาพ วิว สภาพ หลังบ้านของผมเองนะครับ นะ ด้านโน้นก็จะเป็นภูเขานะครับ นะฮะ เขาของชัยเนี่ยนะฮะ บริเวณนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นหลุมนะที่เกิดจากน้ำพัดพาดินเอาเอาดินออกไปนะฮะ ก็กลายเป็นหลุมแบบนี้นะครับ เป็น หลุมของโคนต้น มะนาวนะฮะ นี่เป็นภาพสระหลังบ้านของผมนะครับ ที่ขุดเอาไว้ ตอนแรกก็หวังว่า จะได้ ดินเยอะนะฮะนำดินมาถมบ้านบริเวณบ้านเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ไม่ได้ดินมากเท่าที่ควร แต่ว่า จุดประสงค์ อีกข้อหนึ่งก็คือต้องการที่จะเลี้ยงปลานะครับ ปีแรกที่ ที่เข้ามาปลูกบ้านเนี่ยนะฮะ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมปลาที่เรา ปล่อยไว้ในสระเนี่ยนะครับ ไปกับน้ำหมดเลย นะฮะ นะนี่เป็นรูปของ สภาพน้ำที่น้ำท่วมบริเวณรอบๆบ้าน ท่วมท่วมสระด้วยนะฮะ นะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะ อ่า ก็เรียกว่าท่วมไปถึงบริเวณ หน้าบ้านเลยทีเดียว อ่า ไปจนถึง ปากทางเข้า ด้านหน้านะฮะเกือบจะถึง ถนนใหญ่ถนนลานสักหนองฉางเลยนะฮะ นะครับ ท่วมจนเกือบจะถึง ถนนใหญ่เลย นะ นี่เป็นบริเวณ ด้านหน้า อ่าด้านข้างด้านข้าง นะครับด้านข้างที่ ถูกน้ำท่วมเนี่ยนะครับ นะ ก็เรียกว่า ท่วมจริงๆเนี่ย ภายหลังเนี่ยท่วมมากกว่านี้นะครับท่วมจนถึง ข้างในของบ้านเลย นะฮะ ภายหลังก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับในบ้านเนี่ยอาศัยอยู่ไม่ได้แล้ว ครอบครัวของเราก็เลยต้องออกไปเช่า รีสอร์ทอยู่ด้านนอก นะครับเพราะว่าน้ำท่วม ด้านหน้านี่หน้าบ้านเกือบถึงเอวเลยนะครับ ด้านในก็ท่วมด้วย ครับสำหรับการพาท่านมาเที่ยวชม นะบริเวณ ริมคลองเขาข้องชัยนะครับวันนี้ ก็ พอสมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามี อะไรดีๆวิวสวยๆนะฮะผมก็จะนำท่านไปเที่ยวชม นะครับ ถ้าอย่างไรก็ ท่านที่ ชอบใจ ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ